สวัสดีค่ะ หนูชื่อแบมค่ะ เป็นหลานเจ้าของที่นี่ ที่นี่คือโฮมสเตย์อยู่บ้านน้ำหมัน ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยค่ะ เราทำที่นี่มาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะ ที่จริงเราก็จะทำให้คุณยายพักเล่นๆ แต่ทีนี้ก็มีท่องเที่ยวเราก็เลยรับนักท่องเที่ยวค่ะ ส่วนมากเขามาพักที่นี่เพื่อขึ้นไปชมดอกซากุระบนภูลมโลค่ะ แล้วก็เขาส่วนมากก็จะมาแบบเอาบรรยากาศสังสรรค์กลุ่มเพื่อนๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ ช่วงพฤศจิกาถึงมกราก็แล้วแต่ดอกไม้อะค่ะ ดอกไม้บางปีมันก็บานไม่เหมือนกัน ถ้ามาจากด่านซ้ายก็จะขึ้นได้สองทาง ทางน้ำเย็นตรงนี้ แล้วก็น้ำพุงอะค่ะ มันจะมีป้ายบอกอยู่ แล้วก็เข้ามาสวนของพ่อก็จะมีป้ายบอกอีกทีนึงค่ะภูลมโล แอดเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีแอดมินเพจตอบเพจอยู่ค่ะ จะเป็นนาซีเขยเล็กของที่นี่ค่ะ เขาจะเป็นคนคุยแล้วก็เป็นคนแผนกับนักท่องเที่ยวค่ะ ก็จะมีส่วนมากเขาจะชอบบ้านไม้มากกว่าค่ะ แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะมีกองไฟให้นักท่องเที่ยวนั่งได้ผิงไฟ ก็ส่วนมากที่นี่บอกคนที่นี่พูดเพราะแล้วก็เป็นกันเองค่ะ ก็คุณยายคุณตา ก็จะชอบมานั่งคุยกับนักท่องเที่ยวคุย
ติดต่อรถ
พอนักท่องเที่ยวถึงก็เราจะถามอะค่ะว่าจะขึ้นเวลาไหน เราก็จะติดต่อรถให้นักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ถ้านักท่องเที่ยวมาถึงเร็ว ถึงบ่ายอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะแนะนำไปเที่ยวภูพระ บ้านหมากแข้งค่ะ ประมาณ สิบแปด กิโลจากที่นี่ไป ถ้าห้องใหญ่จะรองรับได้ สิบ ท่านค่ะ แล้วก็ห้องเล็กห้องละสองท่าน แล้วก็จุดกางเต็นท์ค่ะ สวนของพ่อยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ มากับเราอบอุ่นแน่นอนค่ะ เรามีน้ำขิงให้ชิมค่ะ ตอนเย็น แล้วก็นั่งผิงไฟอากาศเย็นๆ คุยกับคุณยายค่ะ เพราะว่าเราเดินตามรอยเท้าพ่อค่ะ ชอบแบบเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แบบพอเพียง ตามคำสอนของพ่อ ก็เลยได้เป็นชื่อสวนของพ่อค่ะ แบบเศรษฐกิจอยู่แบบพอเพียงอะค่ะ ก็เราก็จะมีเลี้ยงวัวค่ะ ตอนเย็นก็ให้นักท่องเที่ยวเดินไปดูวัว ได้สัมผัสกับวัวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ